สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ก็งานจบแล้วครับผม ที่ พานทองอันนี้แฟนคลับก็กลับบ้างไม่กลับบ้าง บริเวณรอบๆครับผม บริเวณรอบๆบริเวณรอบงานครับผม บริเวณรอบๆงานนะฮะ ในงาน ครับนี่คอนวอยแล้วก็เก็บของครับผม อ่านี่เต็มเหนื่อยนะเต็ม อ่า ยอด นี่คนคอนวอย ทุกคน เริ่มเก็บของแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเก็บก็ไปนู่นเลยใช่ไหม กลับอีสานเลยใช่ไหม ไปเลยใช่ไหม เหรอ อ่านักดนตรีครับผมนะเก็บ ครับเดี๋ยวรอสั่งอีกทีว่าจะเดินทางไง อ่าไอ้หน่อยหน่อย หน่อย
ครับ
กลับกรุงเทพกลับโน่นเลยป่ะเนี่ย
กลับบ้านบ้านแพงนะ
กลับเลยป่ะ อ่า
บ้านแพงเลยครับ
อ่าแล้วเวทีอ่ะ
เวทีก็รื้อกลับทีหลัง
เอาไปเลยเข้าไปไปเนี้ย
ครับผม กลับบ้านเลยเนาะเขาไม่ได้ให้พักแรมเลยเนาะ
ไม่ได้พักมั้ง
ไม่พักใช่ไหมกลับกลับบ้านแพง
กลับเลยก็คิดถึงแล้วนะ
คิดถึงนะ
คิดถึงใคร
ฮะ
คิดถึงใคร
คิดถึงคิดถึงทุกคน
<laughs> ที่บ้านแพงไง
ใช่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 กลับบ้านแพงเลยครับบ้านแพงเลยคนเยอะไหมครับพี่มดวันนี้
เออ นะ ก็พอสมควรเยอะเยอะเยอะ
เยอะ เยอะเลย
ใช้ได้ดีเลย
ไม่ได้ไม่เจออะไรเลยผมอะนอนอย่างเดียว
หลับใช่ไหม นอนเนี่ย
นอนอย่างเดียว
มันเพลียนะ
นอนเพลีย
แดดนะ ว่า ฮ่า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  อ่าตามสบายพี่หนุ่ย
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่หนุ่ยครับผมถ่ายรอบๆอ่าเต็มไม่ไหวแล้วครับเต็มครับโอ้ยเหนื่อยเหรอเต็ม ให้ป๋ามดช่วยไหมโอ้โหสู้จริงเลยเต็มใช้ได้เลย อะไรนะ ฮะ อะไรนะ
เมื่อวานนี้เสียงอีสานได้ตีสองอ่ะ
ที่ไหน
ที่วัดศรีอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยทำไมเราเราต้องเราต้องอีสานดิ
เหรอ
เราต้องอีสาน
อ่าได้ได้ได้
งานหน้าเราต้องอีสานแล้วป๋า
ครับผม ครับผมได้ครับได้ครับโอเค
ไม่ได้แล้วเราเราต้องสู้เขาให้ได้
ครับครับผม
แต่ว่าเสียงอีสานนี่
ครับผมครับ ครับผม ดูบรรยากาศรอบข้างครับ ไปเต็มเต็มเดี๋ยวไปเจอกันสารคามโอเคนะ สวัสดีครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับผมบรรยากาศ หลังจากเลิกแล้ว เก็บของเก็บอะไรกันไปครับผม ไปไหนยังไม่รู้ บรรยากาศทั่วไปครับ บรรยากาศทั่วไป หลังจากการเลิกวง สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย น้องก้อย
นอนน่ะ
สุดยอดน้องก้อยเฮ้ยสะดุ้งสะดุ้งมีสะดุ้ง
สะดุ้ง
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งแล้วเปิดเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ
ตกใจ เดี๋ยว
คนสวย
อะไรนะคะ
จะเปิดเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ
ช่องเหรอคะ
อ่า
เร็วๆนี้ค่ะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันต้อ้งคุยกับบอส
โอ นี่ครับของน้องก้อยครับ พี่แยมครับผมของเรา พี่แยมนะ
ค่ะขอบคุณพี่แยมค่ะเซอร์ไพรส์ตกใจ
เรารักน้องก้อย ครับผม ครับผม อ่าแล้วครับอันนี้ก็ อันนี้ background ครับผม
น้อง
น้องอะไรจ๊ะ
อุ้ยชาลินี
เอาน้องอุ้ยชาลินีโอเคอุ้ยชาลินี อ่าแม่ติ๋มกลับแล้วเหรออันนี้รถออกไม่ได้ต้องอยู่จนเลิก
อยู่จนเลิก
เออครับก็อยู่ไม่เพื่อนแม่ติ๋มไปอ่าแม่ติ๋มคนสวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันหมานะจ๊ะ จ้า ไป ไปเรื่อย ครับ ไปเรื่อยครับผม ครับ
ถูกในใจรักเขาก็
เอาเอาย่างมาฝากเนี่ยนะจ้า
โอเควันที่แปดเอาไปฝาก
จ้า
แฟนคลับก้อยชลินีนะ
อันเน่
วันที่แปดนะเมายำเข้าหลังเวทีด้วยนะ
เจอกัน ฮะได้ บ๊ายบายค่
บ๊ายบาย
จ้าสวัสดีจ้าคนสวย
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี เรียกพระเอกต้น
สวัสดีครับด้วยความเคารพครับผม
มันหมาน ด้วยความเคารพครับ
เราไปเจอกันที่ผับนะครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับแม่ครับ กลับแม่กลับเลยเปล่าครับผม
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ต้องคุยกันก่อน
ครับผม ครับผม ครับผมแม่ครับสวัสดีครับแม่ เรื่อยๆครับบรรยากาศ ทั่วไป สวัสดีจ้าคนสวย สวยตลอดกาล แดนเซอร์เราน่ารักมาก โอ้ยมาเจอแล้ว ว่าไงจ้าไบเออร์ ไงน้องไบเออร์ เออไบเออร์เก็บของให้ใครเนี่ย เก็บให้ใครใครบ้างน้อง
เก็บของตัวเองค่ะ
ฮะ
เก็บของตัวเอง
อ๋อเก็บของตัวเองเหรอ มีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
เหรอคนจังหวัดอะไร
ค่ะ
คนจังหวัดอะไรคะ
อยู่บึงกาฬค่ะ
บึงกาฬ จังหวัดใหม่นะ ของประเทศไทยว่าบึงกาฬ เป็นจังหวัดยัง เออเป็นจังหวัดบึงกาฬ
เดี๋ยวหนูไปเก็บของกัน
โอเคครับได้ อ่า สวยสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับอังเปา
ทำไมไม่เปิดแฟลชพี่มด
เปิดไม่เป็น
อ้าว มันต้องถ่ายตั้งแต่แรกเปิดได้เลย
เปิดยังไง อ่าไม่เป็นไร
กลับเลยนะเออบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปของงานครับผม โอ้โหจริงจังหนักคอมากป่ะ
สวัสดีค่ะ ของพี่เปาค่ะ
ไม่เอาแล้วของเราอ่ะ
ของหนูมีอันนึงขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณพี่แยมมาก ๆ เลยนะคะเซอร์ไพรส์น้องๆแดนเซอร์ขอบคุณนะคะ
ครับพี่แยมพี่แยม
ขอบคุณค่ะ
เปิดเซอร์ทุกคนพี่แยมเขาใจดี สวัสดีครับ แยกย้ายกลับแล้วตอนนี้ แยกย้ายกลับแล้วครับผม ผมก็บรรยายไปเรื่อยจนกว่างานจะจบ คราวนี้ก็ไปต่อที่เอ่อคลองตังคลองคลองตันนะฮะ วันที่สี่ห้าหรือไงพรุ่งนี้เปล่า ยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่ มีศิลปินประมาณสิบกว่าคนมั้งครับผม ไปที่ผับที่ผับ เราจะแจ้งให้ทราบที ครับผม สวัสดีครับพี่กัญชัย
ครับสวัสดีครับ
มันหมานเลยคนดี
พอได้ซื้อปลาป่นครับป๋า
ไม่ใช่ปลาผลแล้ว
พอได้ซื้อปลาป่น
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ ไปเรื่อยๆครับผมหลังงานแล้วกวางสวัสดีจ้าคนสวยเราเจอเจอกันที่ผับอีกนะ
สวัสดีค่ะ เห็นหน้าหนูไหมเนี่ยพี่หมูทำไมเห็นแต่ปากมา
เห็น <laughs> ไม่อะไรพักที่ไหน
ก็ยังไม่คุยกันเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าพี่ต้นแกได้ไปผับต่อ
เออ
ตอนแรกว่าสิไปรีสอร์ทพี่มดไม่ได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนี่ก็ไปโน่นต่อไป
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะไปไป
เดี๋ยวเราไปหาที่พักข้างหน้า
เออได้เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวโทรคุยกันนะต้นนะเดี๋ยวคุยกันอย่าที่พักคุยกัน สวัสดีครับพี่พวง
สวัสดีครับผม
พี่พวงเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อยมากๆเลย
ครับเหนื่อยเนาะ
ครับ
เออแล้วก็จะกลับโน่นเลยป่ะ
ก็ไปพร้อมรถแหละ
เนาะ
ไม่รู้ว่าเขาจะกลับหรือเขาจะจะไปไงไม่รู้ยังไม่รู้เลย
เออก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแพง
จ้ะ
นะนะจ้าที่รัก
ครับ
จ้าที่รักจ้า สวัสดีครับ ครับผม เราก็มาซุ้ม นางเอกของเราครับผม ว่าไงครับเหนื่อยไหมครับ นะครับ เหนื่อยมากไหมครับเก็บของเรียงครับเดี๋ยวผมจะยกไปครับผม อันนี้ครับบรรยากาศ ก็ ขอบคุณพี่ บันนี่ครับผม พี่บันนี่ครับผม ครับผมพี่บันนี่ก็ น้ำใจ งามที่สุดแล้วครับผมงามมากได้กันเกือบทุกคน ไปครับผมไปบรรยากาศเนี้ยเวทีเริ่มเริ่มรื้อแล้วครับผม เวทีก็เริ่มรื้อเริ่มอะไรหมดแล้ว รื้อไปเรื่อยๆ ว่าไงคะ เนี่ยครับบรรยากาศทั่วไปก็อย่างเงี้ยฮะวุ่นวาย ต่างคนต่างเก็บของของแต่ละคน ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สวัสดีครับคุณพี่
ครับ
กลับที่ไหนอะนอนที่ไหนครับ
กลับจันทบุรีครับพรุ่งนี้มีงานเช้า
ฮะ ที่ไหนนะ
จันทบุรีครับกลับบ้าน
โหไปยาวเลยนะจันเนี่ยเขาก็ไม่ไกลหรอกเพราะนี่จากนี่ไปก็ไม่เท่าไหร่
ใช่ครับ
พีทเลยอ่ะ
นี่ไงลูกเอ้าหนูให้เขาไปยี่สิบ
เรียบร้อย
เขาให้หนูแล้ว คนคนเดียวกันไม่เป็นไรลูก ขอบคุณครับ
ครับผมบรรยากาศครับผม
เจอแต่คน
นี่ครับอ่าตาเบิร์ด
ครับป๋า
สวัสดีครับโอ้โหตาเบิร์ดเบิร์ดแน่นอนเลยไอ้ไฟตรงเนี้ย
ครับ <laughs>
สุดยอดจริงไอ้ตาเบิร์ดก็เรียบร้อยกว่าจะได้คลิปก็
โอ้เป็นเกียรติมากได้เข้าช่องไฟแล้ววันนี้
ต้องเล่น ไม่ใช่กว่าจะเล่นกว่าจะเก็บมันเนาะ
โอ้ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาให้ถ่ายอะไรแต่
แต่ก็มันมันเป็นงานที่เรารักป๋า
ครับผม
มันเป็นงานที่เรารักและงานที่เราถนัดที่สุดอะ
ครับผม
ชีวิต แล้วก็เราหาเงินได้จากทางนี้แหละ
ครับผม
ทางนี้แล้วก็เราก็ต้องทำตั้งใจทำนะ
ครับผม
เหนื่อยก็ทำคนที่เขาเหนื่อยกว่าเราก็มีก็ป๋า คนที่เขาทำนาทำอะไรก่อสร้างอะไรอย่างนี้เขาเหนื่อยกว่าเราก็มี
ครับผม ครับผม
แต่จริงเราเล่นดนตรีเราไม่ได้เล่นตากแดดไม่ได้เล่นอะไรเล่นกลางคืนจะมีหน่อยแค่ตอนกลางวัน
เอ่อ
ขนของช่วงเย็นๆ
ครับ
ถ้าวันไหนแดดๆครับเราก็เล่น
ครับผม อ่ะขอให้โชคดีนะครับแล้วเราก็จากกันเราไปเจอกันที่โน่นเลยนะ
ครับป๋า โอเคครับขอบคุณครับป๋า
บ้านแพงนะบ้านแพงนะ เราไปเจอไม่เรากลับเลยจะบ้านแพงเลยนะ
อะไรนะครับ ไม่นะป๋าได้นักดนตรีก็ได้ไปด้วยนะ
อ๋อไปด้วยใช่ไหม
สี่ห้านักดนตรีก็ไปด้วย
อ๋อครับผมได้
เล่นห้าเสร็จแล้วก็กลับไปเจอกันที่เกตโคราชนั่นแหละ
เล่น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 เมื่อไหร่เล่นเมื่อไหร่อะ
วันที่สี่อยู่อะไรอีสานตะวันแดง
แล้ววันที่ห้า
วันที่ห้าเล่นอยู่อีสานลำเพลินของเจ๊ก้อย
อ๋อสองวันแล้วกลับ
ครับสองวันแล้วก็เรากลับไปพักอยู่บ้านมั้งหรือไม่งั้นก็ไปอยู่น่าจะอยู่บ้านแหละอยู่บ้านแพงแหละ
โอเค โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ เอาละครับผม สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็ ครับผม บรรยากาศทั่วไปของงานสวัสดีครับ
ช่วยครับพ่อ
แล้วทุกท่าน
พี่พี่มดน้องกลับบ้านเราไปนอนที่บ้านกันดีกว่า วิ่งไปพัทยาไม่ไกลน้องพวกน้องเปาไปแล้วเราก็ไปนอนที่บ้าน
กลับบ้าน แล้วเปาไปนอนไหน อ่าได้
เออมันหนาวแล้วเราก็ไปกลับไปนอนพัทยาพรุ่งนี้ก็ค่อยกรุงเทพช่วงแรงๆงานผับกลางคืน
อ่าได้ ได้ครับ
สะดวกสะดวกสะดวก
เขาไปพักบ้าน
ให้น้องไปใช่ให้น้องไปนอนที่บ้านเลย
ครับ โอเคได้
แล้วเราก็ตามไปแล้วพรุ่งนี้เราค่อยเข้ากรุงเทพ
โอเคโอเคโอเคได้ครับ
เพราะว่าเราเข้าตอนบ่ายๆแล้วงานผับมันกลางคืนอยู่แล้ว
ครับโอเค ได้ครับคลิปนี้ก็แฟนคลับทุกคนครับด้วยความเคารพอย่างสูง ก็ ก็แค่นี้แล้วกันป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กรุณาเมตตาป๋ามดติดตามป๋ามดด้วยนะครับผม เอ่อ ป๋ามดก็ จะพยายามทำคลิปให้ให้พัฒนาไปเรื่อยๆให้โอกาสป๋ามดด้วยแล้วกัน ป๋ามดขอบคุณยิ่งครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ